กุ้งนะเจ้า ละอ่อนมักกุ้ง <laughs> อืม ปิ้งให้มันแห้มแหสักกำก่อนเนาะ นี่
ความหนาความหนาครับ
นี่หมูสามจั้นอืม เมื่อน้ำจิ้ม <laughs> อืม
อ๋อเป็นยังอันเนาะกินนี่ กิน
มันอยากให้มันเป็น
อืม
มาแพ่อย่าใส่มา
ที่กู
สวัสดีเจ้า วันนี้ก็มาพบกับแม่กิ๊ฟในช่องฮักบ้านนา Channel กันแหมแล้วนะเจ้า วันนี้เราจะฉลอง หนึ่งพัน Subscribe นะเจ้า <laughs> พอดีว่าได้ หนึ่งพัน sub หลายเดือนแล้วเนาะ ก็จะมาฉลองกันนะเจ้า ได้โอกาสดีๆนะเจ้า วันนี้ก็อัน ฟ้าบดมืดครึ้มนะเจ้า อากาศแบบว่าเย็นๆสบายนะเจ้า อันนี้บรรยากาศหลังบ้านนะเจ้า นี่ ก็อยากกินหมูกระทะกันเนาะ ไป เดี๋ยวเราจะไปทำหมูกระทะกันเลยเจ้า เราก็จะมาย่าน้ำซุปกันก่อนนะเจ้า เริ่มแรกก็จะใส่ผงปรุงรสนะเจ้า แม่กิ๊ฟก็จะใส่อยู่สองจ้อนโต๊ะนะเจ้า แล้วก็พริกไทยขาวป่นนะเจ้า หนึ่งจ้อนเนาะ เพิ่มความหอมนะเจ้า อ่ะ ใส่ไปเลย จากนั้นก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวเจ้า ซีอิ๊วขาวใกล้จะหมดขวดละ <laughs> อ่ะ ซีอิ๊วขาวสองจ้อน แล้วก็ซอสปรุงรสนะเจ้า ซอสปรุงรสสองจ้อนเต้ากันเจ้า แล้วก็น้ำหอมดองเนาะ เพิ่มความหวาน น้ำหอมดองสองจ้อนเต้ากันเจ้า แล้วก็คนให้เข้ากันเนาะ จากนั้นก็จะใส่อันผักกาดขาวนะเจ้า ก็จะเป็นก้นผักกาดขาวเนาะ แล้วก็หมูสันคอหมูสามจั้นที่เราจะเอามาอันปิ้งนะเจ้า เราบ่มีกระดูกเนาะ ก็ใช้จิ้นหมูใส่ไปเลยเจ้า นี่ เราก็ต้มจนผักสุกนะเจ้า แล้วก็จะได้น้ำซุปของเราละ ก็จะเป็นวิธีการง่ายๆเนาะ มีอะหยังก็ใส่อันนั้นนะเจ้า กลับมาดูน้ำซุปของเรานะเจ้า ก็ได้ทีแล้วนะเจ้า อืม นี่เจ้า ก็จะน้ำสีประมาณนี้นะเจ้า ถ้าชอบแบบเข้มข้นชอบเค็มแหมน้อยก็สามารถเพิ่มเกลือได้นะเจ้า อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกันเนาะ พอต้มน้ำซุปไว้แล้วนะเจ้า เราก็จะหมักหมูกันต่อนะเจ้า ใส่ผงปรุงรสไปครึ่งจ้อนนะเจ้า แล้วก็พริกไทยขาวป่นนะเจ้า แม่กิ๊ฟก็จะชอบใส่เยอะๆนะเจ้า เริ่มจะหมดขวดเขย่าบ่ค่อยออกนะเจ้า โอเค หมดพอดีก็ประมาณครึ่งจ้อนนะเจ้า ใส่ซีอิ๊วขาวเจ้า ซีอิ๊วขาวแม่กิ๊ฟก็จะใส่ไปสามจ้อนเจ้า แล้วก็ซอสปรุงรสนะเจ้า ซอสปรุงรสสองจ้อนเจ้า น้ำมันหอยเจ้า ใส่ไปสองจ้อนนะเจ้า โอเค ใส่น้ำตาลไปหนึ่งจ้อนนะเจ้า แบนๆเนาะ ก็ใส่ถุงมือแล้วก็อันขยำคลุกเข้าให้เข้ากันนะเจ้า เตือก็จะมีเม็ดผักจีเนาะ แต่วันนี้หาบ่เจอนะเจ้า เราก็หมักไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะเจ้า หรือว่าถ้าบ่มีเวลาด่วนๆก็แค่สิบนาทีก็อร่อยละเจ้า อันนี้ก็จะเป็นหมูสันคอนะเจ้า แม่กิ๊ฟก็หมักอันเครื่องปรุงเกิงหนึ่งของหมูสามจั้นนะเจ้า ก็อันหมูสันคอดีแค่กึ่งกิโลเนาะ หมูสามจั้นจะกี้หนึ่งโลนะเจ้า ป่ะ เดี๋ยวเราไปดูว่าจะมีอะไรอย่างแหมเนาะ พอเราหมักหมูเรียบร้อยนะเจ้า ก็อันจะจะมีนี่เจ้าฮอทดอก มีเต้าหู้หมู มีกุ้งแห่น้อย แล้วก็ปูอัดนะเจ้า แล้วก็เส้นมาม่าเนาะ ละออนชอบนะเจ้า แล้วก็จะมีผักบุ้ง ผักกาดขาว เห็ดเข็มทอง แล้วก็เห็ดชิเมจิ มีไข่นะเจ้า นี่เจ้า นี่ หม้อหมูหมัก แล้วก็หม้อเตาของเฮานะเจ้า อันนี้ก็จะกำลังปิ้งเตือแรกเนาะ จูบแรก <laughs> นี่เจ้า เดี๋ยวเราก็จะปิ้งหมูกันเนาะ อืม สี สีเกรียมๆเหมาะเจ้า หมูสามจ้านของข้าไข่ยะแตะ <laughs> เจ้า
เออแล้วแล้วมันอยู่ไหน ออกมาละ
จิ้มน้ำจิ้มเมื่อน้ำจิ้ม
ไม่ใหญ่ยุงอ่ะ
อืม กุ้งนะเจ้า ละอ่อนมากกุ้ง <laughs> อืม ปิ้งให้มันแห้มแหสักกำก่อนเนาะ นี่ นี่ อันนี้เริ่มได้พักละ
ความหนาความหนาครับ
นี่หมูสามจั้นอืม หมูสามจั้น เมื่อน้ำจิ้ม <laughs> อืม
อ๋อเป็นยังอันอ๋อกินนี่กิน
มันอยากมันเป็นที่ทำไมมันมีที่เยอะ
อืม
มาแพ่อย่าใส่มา
ที่กุ้ง
หัวใจไปมัน
ครับ <laughs>
ไฟมัน
เรา
อืม
เดี๋ยวปอตีป้าก้ากินเลย
เหมือนไหนกินเตือก็ลำอะละไหนยี่ว่ากินอย่างเจ้า ยี่ว่ากินอย่างเจ้า
กินอะไรคะกินเนี่ยกิน
ฮอทดอก เฮ้ยหมูไว้กินอะไรยัง
อืม
<laughs> ไว้กินฮอทดอกเหมือนกัน
อืม อืม
อ่ะมันก็น้ำออกละดู
นี่ มีกลิ่นผักบุ้งผักบุ้งต้นใหญ่ขนาด อืม
ผักบุ้งเนี่ยมันจะกรอบนะมันจะผักบุ้งผักบุ้งกินมันเหนียว
อืม มันจะ
ว่ามันเหมือนมาได้
อืมมันจะหวานหน่อยอันนี้ถ้าใส่ก๋วยเตี๋ยวครับนี่จะล้ำกว่า
อันนี้มันบ่เหมือน
เออผักบุ้งเนี่ยมันจะกรอบ
ผักบุ้งจีนน่ะมันจะโยม
ผักบุ้งกินเนี่ยมันจะเหนียว
มันเหมือน
พัดแล้วก็อันโยมไปฮะบดีใจอ่ะ
นี่คือ อืม
เปิ้นจังเอาใส่ก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยแต่ว่าจะซอยสั้นๆเนี่ยลำ
อืม ใช่ แต่ผักบุ้งเนี่ยเอามาใส่ก๋วยเตี๋ยวอย่างบ้านเราเนี่ยเหรอ
แล้วน่าความไม่ กินลึก น้ำนุ่มปลากินกินมันนักอะหน้าเท่าคนพุทธ
อ่ะอ่ะเอานี่เลยอ่ะเขาได้เลยอ่ะ พญาน้องจะอันไปเอาเนี่ยเอาเนี่ยหน้าน้องจะอันปีหวาก็กินตังหาปีหวา
อืม อร่อย อืม
วันนี้นะเจ้าแม่กิ๊บก็กินหมูกระทะอิ่มขนาดนะเจ้าเนาะอันล้ำขนาดนะเจ้าเป็นของโปรดเลยเนาะแต่ว่าบ่มีเวลาถ่ายคลิปนะเจ้าเพราะว่าจะวุ่นวายกับเด็กๆนะเจ้าวันนี้นะเจ้าแม่กิ๊บก็ขอตัวลาไปก่อนนะเจ้าฝากเพื่อนๆนะเจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดลูกกระดิ่งให้แม่กิ๊บด้วยเจ้าสวัสดีเจ้า